ซาเวีย
สวัสดีครับ
เห็นบอกมีโปรแกรมแล้วนี่
ครับมีโปรแกรมต่อยวันลุมพินีครับ
กับใครครับ
ต่อยกับวินอีกแล้วครับ
วินสิทธิ์เจนิ่ม
ครับผม
ก็คู่ปรับเก่าที่เราชนะเขามา
ใช่ครับ
ดูเหมือนว่ากระแสแรงเหลือเกินนะไฟที่แล้วเนี่ย
ครับผมก็ได้รับทุกคำพูดครับไม่เข้าด่าเข้าพูดอะไร
ครับผม
ผมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นนักมวยที่ต่อยระดับนี้ก็
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ต้องรู้อยู่แล้วจะมีแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่
เรามีหน้าที่แค่ต่อยนะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ใช่ครับถูกต้อง
อ๋อวัดไหนนะอีกที
วันที่2 สิงหาครับ
2 สิงหาก็อีกหลายเดือนอยู่นะ
ครับก็ถ้าได้ต่อย5 ยกวอร์มร่างกายก่อนก็ดีครับ
อ๋อมันอีกหลายเดือนมันต่อยได้อีกไฟต์หนึ่งเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าร่างกายไม่มีอะไรเลยตอนนี้ซ้อมเต็มที่
อ๋อยังซ้อมอยู่ตลอด
ซ้อมอยู่ตลอดครับถ้ามีรายการ5
อ๋อ
ยกก่อนก็ดีครับไม่มีก็ซ้อมจนต่อยกับวิน
อ๋อเดี๋ ยวที่คลิปนี้ออกไปเดี๋ยวพี่เดียคงมาเห็นคลิปนี้ก็คงจัดให้ซาเวียก่อนสักไฟต์หนึ่ง
ได้ครับผมก็
น้ำหนักไหนดี
128ช่างเช้าก็128ครับ
น้ำหนักเดียวเลย
ใช่ครับ
3 ยก 5 ยกก็128
ครับถ้าต่อย3
มันใหญ่ไหม
ยกช่างวันก่อนก็127ยังไวอยู่
อ๋อ
126ต้องรู้นานๆนะครับ
อ๋อ
126ยังไหวแต่ว่าต้องรู้นานๆจะได้เตรียมดีๆครับ
อ๋ออ๋อ โอเคโอเคประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
128ดีกว่าตอนนี้
28ดีกว่าเนาะไม่บีบจนเกินไป
ครับ ใช่ครับ
นะครับเราต่อยล่าสุดเมื่อไหร่กับวิน
ต่อย3 อาทิตย์ที่แล้วครับ
อ๋อไม่นานก็เห็นไปเที่ยวญี่ปุ่นมานี่
ครับผม
ไปเที่ยวกับสาวเปล่า
ไม่ไปเที่ยวกับริคาโดครับ
อ๋อกับเพื่อน
ใช่ไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเดียวครับ
อ๋อตอนนี้ก็กลับเข้าค่ายซ้อมเหมือนเดิม
ซ้อมเต็มที่แล้วอาทิตย์กว่าแล้วครับ
ดีกว่าถึงไม่มีถึงรายการอีกนานยังไงก็ซ้อมเหมือนเดิม
ซ้อมเหมือนเดิมครับ
อ๋อเขาบอกซาเวียเป็นคนที่ขยันซ้อมมาก
ใช่ชอบบ้าซ้อมชอบ
ถูกป่ะ บ้าซ้อมเหรอ
ใช่ครับ
บ้าพลังป่ะ
บ้าพลังเลย
อ๋อกับแฟนนี่บ้าพลังไหม
เหมือนกันครับ
เฮ้ยใช่เปล่า
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
กับแฟนนี่อ่อนโยน
ออนเลยยอมรับ
อ่อนเลยใช่ไหม
ออนอย่างเดียว
อ๋อแข่งไม่ได้
ใช่ครับออนจริง
<laughs> กลัวแฟนปะ กลัวปะ
นี่ข
<laughs>
นาดเซ็กซันกลัวผมจะไม่กลัวยังไง
เฮ้ยตอบดีเว้ย
เออ
อ๋อมีเสกสรรด้วย
กลัวกลัว
นะครับก็อีกนานเนาะเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับหวังว่า
ใช่ครับ
พี่เดียจะมาเห็นคลิปนี้เอาบอกพี่เดียหน่อยขอต่อย 5 ยกก่อน
ครับผม ครับขอให้ได้ต่อย5 ยกครับ
ขอที่ไหนนะอยากต่อยที่ไหน
โอ้ช่องเจ็ดครับขอให้ได้ต่อยช่องเจ็ดครับ
<laughs> อ๋อเคยไปต่อยช่อง7ทีหนึ่งแล้ววะ
ครับติดกัน
ทำไมถึงอยากต่อยช่อง7
ก็เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่สุด
ของมวยต่างชาติเนาะ
ของมวยต่างชาติ ตอนผมอยู่ในห้องผมก่อน
ยิ่งใหญ่สุดเลยเหรอ
สูงสุดเลยครับ
ยิ่งกว่าลุมพินีราชดำเนินเลยเหรอ
ผมสำหรับผมนะใช่เพราะว่าเป็นความฝันแรกๆของผมต
รอ อ๋อทำไมเรารู้จักช่อง 7
อนอยู่ ผมอยู่ในห้องของผมที่สเปน
เอาเหรอ
แล้วคิดว่าอยากไปใช้ชีวิตที่ประเทศไทยแล้วก็ผมเห็นนักมวยดังๆแบบบวกกันแลกกันมันมากๆที่ช่องเจ็ด
อ๋อดูที่ไหนดูทางไหน
ผมดูใน YouTube ครับดูว่าฉลองต่อยกับยมโฮอะไรแบบนี้ก็
อ่า อ๋อ
แบบ กูแบบมันๆชอบมากเลยตอน
อืม ช่องเจ็ด
ใช่แล้วก็ได้ยินว่าฝรั่งต่อยไม่ได้ก็
อ่าอ่า
ยินได้ยินนี้ก็ยิ่งอยากต่อยเลย
เออเออแต่ว่าเคยไปต่อยมาแล้วครั้งหนึ่งชนะน็อกด้วย
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
ก็อีกสักไฟต์น่าจะดี
ครับผม
อ๋อ โอเคอ่ะฝากแฟนมวยติดตามหน่อยครับซาเวีย
ก็ ขอบคุณ FC ชาวประเทศไทยที่เป็นกำลังใจให้ผมเสมอครับผมจะทำเต็มที่ทุกไฟครับแล้วก็ซ้อมเต็มที่เหมือนกันครับ
อืม โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ